กะยะสะเฝ้าเดือดร้อนฟังก็ได้โหสีทั้งละว่าทรงองค์ขี้มาสกันคนน้อมก่อนน้อมเพราะบอกก่อนลำนี่จักความดีความสัวมันลดเป็นนี่เลยผลเข้าใส่กัน เอาเรื่องความมือนี่เจ้าศรัทธาแล้วบุญสั่งก่อพวกคุณแม่คนพอได้สั่งนำทำบุญและสละต้นทุนปัจจัยหลายบาทพร้อมเรื่องแม่และก็ด้วยพวกญาติพี่น้องวงสามีมากหนาหลายแต่ละพร้อมฝูงพร้อมหมู่ได้เรื่องพอได้หมอลำหนึ่งคู่ยังสื่อเสียงดังได้บอกแม่ละหมอลำหนึ่งคู่ยังสื่อเสียงดังและยังให้คนฟังสืบกันละกันมวนสละทรัพย์หลายส่วนเราถูกจ้างปัจจัยทางข้างนอกข้างในด้วยความเป็นห่วงเพื่อละให้มุงจากวงวัฏสงสารและจะไปพระนิพพานตัดทางสร้างก่อมีศรัทธาตั้งต่อเลื่อมใสใจจริงมามือนี้ทั้งเราผู้ชายเราผู้หญิงศรัทธาเจ้าภาพเนื้อยังพอมือนี้ผมขอกราบนบน้องมันทางขอกราบนบน้อมวันทาและได้เห็นผมมาสืบงานซอยหมู่พร้อมเรื่องแม่เราตลอดทั้งคู่ทั้งหญิงทั้งชายจ้างกะจ้างย่างไรและศรัทธากะแก่จ้างหมอลำสาเน่เครื่องทำไฟสันเอทั้งปัจจัยทยทานเสน่ห์และจะเมียนเบิดไหลผลบ่เสียนใดและเพื่อท่านบ่จมผลละวาลาสินท่านสินำไปและเป็นหงกลุ่มเหลี่ยมเทียมตัวบ่ได้มือได้มัวแนวไรจากอย่างตลอดหอดย่ำยางย่ำนั่งย่ำยืนย่ำกลางค่ำกลางคืนกลางคืนแจ้งตามาเศร้าสิบ่ได้โศกเศร้าห้องทุกข์ใจพอเรื่องพอใส่ทำท่านสั่งก่อพวกคุณแม่และกับพวกคุณพ่อคุณป้าคุณลุง ลาสองสาวใจเย็นๆเด้อแม่ห้างบนเรื่องเด้อ เดี๋ยวป๋าจัดให้ หุ่นยกโป้ใส่กัน เอาเด้อแม่พวกคุณพ่อแล้วก็พวกคุณแม่คุณป้าคุณลุงข้างกำนั้นไฟกำนี้คือกันดาวอาน้องนุ่งอยู่นำกันหอดงหอดงแล้วจะเฝ้าเมื่อนอนตีสองเด้อมานี่พี่กำนันเพียง อย่าลอยหนีคือมืออยู่บ้านไฟนะ เอาเด้อแม่พวกคุณพ่อแล้วก็พวกคุณแม่คุณป้าคุณลุงข้างกำนั้นไปกำพุ่นคือกันละเอาอาน้องนุ่งอยู่นำกันหอดหงหอดหงแล้วจะเฝ้าเมื่อนอนแล้วก็ซาดกับบอลแล้วก็เงาแน่แน่แอนละสิหามสิแห่หอบอยู่น้ำหลังสิไปจูดสิไปฝังกับขมอนกับสาดสาดกับบอลแล้วก็เงาอยู่แล้ว แม่งเข้าปากข่อย แม่งกับแม่งโตแม่ เป็นสีขึ้นขึ้นเด้อ เอาเรื่องพอนะกับแขวคิ้วข้างหางตาหรือพวกแขนกับขาเนี่ยยังสูตายแม่งบักพริกมันเลยขึ้น ลานั่งเอ้ยอันละโมนีอยู่น้ำเฮาละก็สร้างไม่ใส่ของจริงบ่ว่าใส่หรือยิ่งเท่านุ่มหรือแก่ได้ยินบ่ยามแม่ละภาษาสันดาเพิ่นได้เทศนาสอนคนละหมดหมู่มาคนเฮาเกิดอยู่ในวัดต่างบุญเพียงและแต่ว่าเป็นคนตัวตละสมมุติทรัพย์สิ่งของถูกชุดไว้พระรับปันดาแม่นเอาไว้ก็บ่มีราคาละขน้องเอาไว้มีแต่ไฟสิไม่จุดที่เผาล้นตลอดพ่อโตตละคนเฮาเจ้าหอยเมื่อเด้อน้องเมื่อจิตใจเรามอยสิ้นมับดับขันบ่ได้พอสิบปละเป็นดินเป็นผลไฟจุดใหม่จนมุนเป็นทานเป็นเตาโอ้ยเสียดายยังไฟสิใหม่เนาะ เท่าเป็นเท่าเบิดอะไรกัน
ไปเผาละเนาะ
เกิดยากเลยไฟจุดใหม่เป็นเท่าเป็นเท่าเนื้อหนังมังสานี่เด้อพอละคุณตาคุณยายฟังผมสั่งก่อน เอาเด้อน้องคนเล่านี่บ่ได้พอสิบปันเป็นดินไม่เป็นฝุ่นไฟจุดใหม่เราเจ้าคนเป็นท่านเป็นเต่าเพราะฉะนั้นคนเฮาสิมีอย่างแน่แน่ไปละสวรรค์กะตั้งแต่วิญญาณจิตใจไปนรกกะแม่นไปตะวิญญาณคือเขาพอสขานบูดเนารูปร่างหนังตาไว้แห้งให้กาหยาดกะละกินอยู่เป็นจังสันดอกมูละพี่น้องป้องไปก่อนพวกเขาว่าสิตายให้ทำบุญไปแน่ก่อนพวกเขาละสิตายให้ทำทานไว้แน่ละอย่าเห็นตั้งแต่ความโลภความโลให้พากันตั้งตัวจะมาสินฟังเทพสิดับกิเลสดับกินเลสละคะตัณหาไปเป็นที่วัดดาอยู่สวรรค์ย้อนย้อน พี่น้องบ้านห้วยแสงแสงอรุณเฮ็ดถูกเฮ็ดต้องเฮ็ดดีเฮ็ดงาม ผ้าลูกผ้าหลานเฮ็ดบุญทำท่าน เจ้าคือกันเนื้อเทา วันนี้เฮาก็มาเฮ็ดบุญร่วมกันกับพี่น้องห้วยแสงแสงอรุณท่านสุ่มท่านเสียง ลงงานไปก็ไปโมทนาน้ำต่อยอดองค์มหากฐินน้ำเด้อท่านผู้ใหญ่ ท่านเงินท่านทองท่านเขาท่านของ เขาไม่หักพักเส้นเดียวก็ได้บุญได้กุศลบัตมีจิตใจใสศรัทธา ผู้ใดทำท่านผลบุญหนุนทรง ผู้ใดหลังโกงท่านกุ้งทะเล ไปปากเป๋ๆแล้วว่าท่านเป็ดเทศ ผู้ใดนอนเบียบท่านตักกะแตน ไปเป็นหมอแค้นท่านจักกะจัน
คือว่าจังสัน ขยายความ
จักกะจันมันก็ห้องอยู่เมื่อคืนห้องเสียงดีเสียงใส ซุ่มหมอแค้นท่านจักกะจันไผหัวสันสันท่านปวกหัวสีไผของจีแล้วว่าท่านดักแด่ผู้ใดของแด่เพิ่นท่านตะปู ไผตอกดูดูยงมือขึ้น ไปตอกดูดูแล้วว่าท่านนกจอกไปตอกดูแล้วว่าท่านนกจอกไปผมออกเพิ่นท่านก่อสารไปนมยันยันท่านมากระตูน ขันจีท่านมาตนเอาไปสองหน่วยได้เท่า โอ้ขอโทษขอตกใจ โอ้ก็เป็นโรคหัวใจอ่อน
มาต่อ
เอาเกี่ยวคุณลุงแล้วมันจะก่อนบัดนี้ไอ้หมอแกน หาเราใจอ่อนหาเราท่าน เอาก็จะได้รับก้อนหมู พัดลมจะไหนคืออ่อนแห้งแต่ว่า อาจารย์โคกย้ำว่าไกลๆเหมือนกัน โอ้ย ว่าเป็นผู้เฒ่าเอาเลย แต่เขาสันติมาตคือบริการดีแต่เนาะมันนี่คือบ่เห็นเนาะ คือมันพัดลมถือฝนมันห่าง บ่ได้ติบดอกเด้อมืออื่น เอาเด้อขันนี้หลังพอฟังเรื่องเกี่ยวแล้วไปเกี่ยวเกี่ยวไหมฟังเรื่องเกี่ยวแล้วไปเกี่ยวเกี่ยวไหมโอ้เรื่องรังไงละเรื่องรังเด้อพอไทยหลังไงบ่ไม่รวมห่วงไปเกี่ยวใกล้ใกล้เกี่ยวใกล้ใกล้เกี่ยวใกล้ใกล้เนื้อละไปแล้วมาดูสักกะซิวมาเห็นสักกะซิวลงมอยลงมอยไปสวิสบอยลงไปลงเล่งลงเลงเป็นหันเด้อละสะเพ็งสะเผือละสะเพ็งสัมเผือละสะเพ็งสัมเผือละเมืองมาตาสิหน่วยตัวตวมตัวตัวตวมตัวตัวตวมตัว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 อยากไว้อูนอนเปียเสเสมาตามเสเสมาตามบ่แกงแกแกงหัวบัวบ้านบ้านการบึงใบเบิกลมมาพัดเบิกเปียแสดงการเป็นใบละนางเอ้ยงามไหลเอ็มงามบานที่บ่ทอนไทยบ่ยินแต่งลงมาตอนไทยบ่ยินแต่งลงมาในจ้าคนงามอารามสีสอยโกพระจันทโทถึงฟ้าดวงดาราบ่ปะหน้าน้องพีน้องพี่บ่ปะหน้าน้องพี่บ่จังได้คนอีอดพอยิ้มมาหน่อยไปลองยิ้มเพิ่นดูยิ้มหยอกสู้ยิ้มหยอกสู้ยิ้มหยอกสู้อย่าทำท่าเขิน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 ในตาใสเพิ่นเบิ่งพระนางพร้อมมอย ยิ้มนิดเถิดแม่สาวน้อย ยิ้มนิดเถิดแม่น้อยยิ้มน้อย โอ้ค่อยๆก็ได้ยิน
โอ้ยนี่เถิดแม่ของน้อย
เครียดสติว่าจังสัน
ป้าด ยิ้มนิดเถิดแม่ของน้อยน้อยจะได้ก็ได้แม่ข่อยพุ่นแม่เพี้ยน เบิ่งแต่แม่ข่อยเนี่ยอย่าว่าแบบนี้ข่อยจะย่างลงหานเนี่ยข่อยเครียดพิษตับข่อยนี่ข่อยย่างงงๆรุ่นนี่ มันผิดมองนี่ก่อนรับมองเดียวยิ้มนิดเถิดแม่หนูน้อยอย่าว่าหนูน้อยอย่าว่าของน้อย แต่ว่าหนูกับว่าหนูใหญ่หนูพุกหนูแผงหยังกับว่าไป
โอ้ย ถ้าฉันได้ขอโทษได้ล่ะยังแม่ของตนยังแม่ของตรง ยิ้มนิดเถิดแม่ของตน ยิ้มน้อยเวลาจะลำยิ้มน้อยเวลาจะลำบุญตาแม่มหาเสน่ห์บุญตาแม่มหาเสน่ห์ของนอสเลตีเสน่ห์ลอยลมส้มนางยิ้มพันถิ่นเก้าทีส้มนางยิ้มพันถิ่นเก้าทีแล้วผู้ดีเปรียบแต่ไปแล้วเร็วหัวจะไก่ส่วนมา ไอ้เกือบป่ามรณะย่านแต่หันใจป่าหาละเขานี่เต็มที่ไอ้ใส่ลำนอนเปียวเกี้ยวบ่ได้ไก่ก็ขาลอถอยเธอป้าหน่อยก็ได้ไหมน้องนาง เธอป้าหน่อยก็ได้ไหมน้องนางเตรียมตัวพยืนอยู่ทำไม เตรียมตัวยืนอยู่ทำไมอย่าต่อยจะอย่าต่อยจะเจ็บเข้ามาอีกนิด เธอว่าฉันให้ติดกับพี่ทน้องนางเธอว่าฉันให้ติดกับพี่ทน้องนางรูปหล่อตู้ช่อมาปรางรูปหล่อตู้ช่อมาปรางปวดให้ใจพี่เธอนางบ่อยากห่างเงินเธอแม่งพ้นหรือบ่ระเบือบางไผ่แม่งพ้นหรือบ่ระเบือบางไผ่ขาไผ่สีโกคือน้องบ่เห็น บ่เห็นนั่นคือน้องบ่เห็นเออ เอาละไอ้หมอแค้นข่อยเก่งใจผู้เบาเกาสาวลุงแล้ววันยืน หันใจ ใหญ่ใส่ผู้สาวหมอลำอยู่เสาเนี่ยเอาอวยพรพี่น้องจังน้อย จังคอยสิ่งจังคอยอวยหามันลงเนาะเถ่าเนาะ เอาลูกไปไว้เราเฝ้าขึ้นมาเด้อพี่นาง เอาละการล่ำมณี ลูกหลานทั้งครูบอกล้ารับรองห้องข้อบอกล้ารับรองห้องคิง บางมือก็เป็นพรหมบางอารมณ์ก็เป็นม่านบางประการก็เป็นยักษ์เบิ้งคักๆก็ไม่คนธรรมดา เมื่อวานนี่ก็เอาถึงกลางเว้นกลางคืน มือนี่ก็นำกันถึงกลางเว้นกลางคืนคือเก่าลุงละวันก็ได้เพราะฉะนั้นมือนี้ให้กะยาวเฝ้าตีดีกะยาวเฝ้าย่องให้ไปหูฟังหูเด้อแม่เด้อให้คิดว่าลูกกูหลานกูเด้อพอลุงแม่ป้าอย่าเฝ้าเอิ้นมาวามมาเสียบมาแท่ง เลี้ยงแต่จ้างมาแพงเสียงแค้นพ่อปานขี่มาเลย <laughs> แต่ว่าเสียงล่ำพ่อปานขี่อย่าว่า <laughs> เพราะน้ำนองน้ำพีคุณป้าคุณลุงเด้อบัดนี้อีพ่ออีแม่เฮา เมื่อนี้สัทธาท่านได้จัดงานน้อแจกใจ เหตุบุญมหากฐินขังใหญ่เพิ่นสร้างเสร็จเรียบร้อยหลายหลุน แต่ขาทำ คุณพ่อคุณแม่เอ้ยมือนี่พี่น้องหมู่หก หมู่เจ็ดของเฮาได้บอกไป ทุกคำทั้งญาติมิตรสนิทกันมีบุคคลสำคัญมากมายหลายท่านมาร่วมงานคราวนี้เป็นสักขีครั้งใหญ่พี่น้องไก่และไก่ได้มารวมดอกความนำคุณแม่เอ้ยมือนี่เป็นมงคลเหลื ศลำฤทธิเดชลือซาความเหลื่อมใสศรัทธาพี่น้องมาคุณคำหมอลำก่อนคู่มาสลองไงโอบอุ่นได้แก่ผมไพบูลย์รุ่งลาวันเสียงทอง นี่มาลำเจ้า มาลำเจ้า เข้าซอยงาน ฐานเจ้าภาพทุกท่านศรัทธาใหญ่ใจเด็ดเพิ่นสำเร็จมโนนึกดังความหมายไว้จังพร้อมใจกันสร้างกฐินทานเพื่อ แจกใจ คุณแม่เอ๋ยในมือนี่ผู้ใดเห็นเพิ่นกะเว้า ผู้ใดเห็นเพิ่นกะเว้า ศรัทธาเจ้า จัง แม่นงาม ศรัทธาเจ้า จังแม่นงามอ่อนซ้อน โอ้ยน้อง ละนาม สนั่นแล้วมือนี้ไพบุญเสียงทองน้องลุงลาวันเสียงทอง บุญหลายได้มาร่วมผู้หนึ่งในงานบุญกราบขอบคุณศรัทธาที่ให้มาร่วมด้วยสิขออวยพรให้ศรัทธาไทยท่านเจ้า ภาพก่อนเด้อตลอดทั้งพี่น้องทั้งบ้านใกล้บ้านไกล นำมาเป็นแรงเชียร์แรงใจ FC หน้าเวทีแฟนเพจแฟน Facebook ของเฮาก็ดี YouTube ก็ดีขอบพระคุณเด้ออีพรหน่อยท่านกำนันเพียนทองและคณะของเฮาก็ดี แม่ดวงเฮาใกล้ไกลปะไหนว่าแต่แม่กำนันสะกิดมาเลย <laughs> เพราะฉะนั้นสิได้ไว้พรให้ศรัทธาไทยท่านเจ้าภาพก่อนสาธุให้มีสุขเลื่อนล้น ให้มีสุขเลื่อนล้นเด้อความ เศร้าเจ้าอยามมี สร้างน้ำทำบุญมหากฐินเลวมณีให้ทานอายุมันขวัญเงินเงายิงปรารถนาทุกสิ่ง